รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี สี่ แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
อีซูซุสงวนไทยกรุงเทพผู้จำหน่ายรถยนต์อีซูซุพร้อมศูนย์บริการครบวงจรชื่อดังของเมืองไทย เปิดตัวโชว์รูมรถอีซูซุและศูนย์บริการเต็มรูปแบบแห่งใหม่ล่าสุด โชว์รูมอีซูซุสงวนไทยกรุงเทพสาขาบางนา บนถนนบางนาตราดบริเวณกิโลเมตรที่ แปด อย่างเป็นทางการ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ที่ชื่นชอบรถอีซูซุทุกประเภท รองรับความต้องการตั้งแต่รถปิกอัพ รถบรรทุกขนาดใหญ่ เอาใจกลุ่มธุรกิจขนส่งขนาดใหญ่ขนาดกลาง เอส เอ็ม อี ขนส่งร่วมพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มครอบครัว กลุ่มเริ่มต้นธุรกิจและลูกค้าที่ต้องการออกรถใหม่ในพื้นที่บางนาสุวรรณภูมิ ตลอดจนยกระดับด้านโลจิสติกส์สู่การเป็นศูนย์กระจายสินค้าสำหรับโซนอีสเทิร์นซีบอร์ดและ อี อี ซี อย่างครบวงจร พร้อมเปิดให้บริการแล้ววันนี้ทั้งในส่วนของโชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐาน อีซูซุ รองรับได้ตั้งแต่รถปิกอัพ สอง ประตู รถอเนกประสงค์ รถบรรทุก สี่ ล้อ รถหัวลาก ไปจนถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่ ซึ่งเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยผู้สนใจสามารถทำการนัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้าใช้บริการได้
ครับก่อนอื่นพวกเราสองคนก็มารับหน้าที่พิธีกรนะครับในงานเขาเรียกว่าเป็นงานพิธีเปิด
ครับ ใช่ โชว์รูมอันยิ่งใหญ่
ถูกต้องครับผม
นะครับของกลุ่มบริษัทอีซูซุสงวนไทยกรุงเทพครับสาขานี้เป็นสาขาบางนา
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เจมส์กับมะตูมรู้สึกยินดีมาก เพราะว่านี่คือศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานระดับโลก
ใช่
สำหรับการต่อรถของอีซูซุนะครับเป็นรถรถบรรทุกขนาดใหญ่
ใช่
กลางเล็กนี่เขาครบทุกวงครบทุกฟังก์ชันเลยฮะ
ใช่หรือว่า ถ้าเรามีอีซูซุมือสองมา turn มาเปลี่ยนมาเช็คตรงนี้ได้เลยและที่สำคัญคือวันนี้แอบได้ยินมาว่ายอดจองรถอะเกินหนึ่งร้อยคันแล้ว
ใช่ครับ โอ้โห ในมือผมก็บอกเลยว่าอ้าวเขาจริงๆเขาขายรถตั้งแต่รถเล็กกลางใหญ่นะครับเอาแค่รถปิกอัพอย่างเดียววันนี้นะมียอดจองไปเจ้าเดียวนะ
ครับ ใช่
เจ็ดสิบคันแล้ว
คือแบบยินดีด้วยนะเราเราจะได้ส่วนแบ่งเนาะ
โอ้โหยินดีด้วยครับ เออเราก็เป็นลูกค้าอีซูซุอยู่แล้ว
ใช่ฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาที่สาขานี้นะครับไม่ยากเลยครับจริงๆมันอยู่ตรงข้ามกับเมกะบางนาเลย
ใช่ครับ
มาง่ายมากๆเลยครับ
ก็ถ้าเกิดมาฝั่งขาออกไปชลบุรีเนี่ยก็เลยโลตัสนะฮะสังเกตป้ายโลตัสเนี่ยนิดนึงนะฮะแล้วก็เจอป้ายอีซูซุใหญ่มากเลยครับมาใช้บริการนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณผู้บริหารด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในกลุ่มของอีซูซุไทยเนี่ยเป็นผู้บริหารเด็กรุ่นใหม่แล้วเป็น generation เดียวกับเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการค้าขายการตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยก็จะทันใจวัยรุ่นมากขึ้นครับ
ถูกต้องยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี่เลยครับ อีซูซุสงวนไทยกรุงเทพจำกัดนะครับ สาขาบางนาครับ
ยินดีด้วยครับ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ